สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ คลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากช่องวอลเลย์บอลด้วยนะคะ ได้พูดถึงเกี่ยวกับข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆค่ะ ความยาวเนี่ยเกือบเกือบสองชั่วโมงเลย แต่แอดมินนะคะก็ได้เลือกเอาแต่เรื่องลีกนอกที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เริ่มจากตอนนี้นะคะ นักกีฬาไทยของเรามีต่อสัญญากับสโมสรญี่ปุ่นกันบ้างแล้วค่ะ อย่างคนแรกนะคะ เพียวอัชราพรคงยศ ล่าสุดเนี่ยเห็นตรวจสัญญากันอยู่ค่ะ อาจจะเรียบร้อยแล้วนะคะ กับทีม เอ็น อี ซี Red Rocket ค่ะ ขอหมายเหตุนะคะ ถ้าไม่มีอะไรติดขัดนะคะทุกคน ส่วนคนที่สองค่ะ บุมบิ่มชัชชุอรโมกศรีสโมสรวิกตอรินาฮิเมจิเนี่ยสนใจต่อสัญญากับบุมบิ่มมากๆค่ะ แต่บิ่มนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจกำลังต่อรองอยู่ขณะนี้นะคะดังนั้นตอนนี้บุ๋มบิ๋มเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญากับทีมใดค่ะทุกคน คนที่สามนะคะ ยุ้ยชิตพรกำลังมาก น่าจะได้ลงแข่ง วีคัพของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นรายการนะคะ แข่งต่อหลังจบ วีลีกค่ะ ระหว่างวันที่ เก้า มีนาคมนะคะ ถึง แปด เมษายนนี้ค่ะ และทีมนะคะก็จะตัดสินใจอีกทีว่าจะต่อสัญญากับยุ้ยนะคะ หรือไม่ เพราะว่ายุ้ยเนี่ยยังไม่ค่อยมีโอกาสได้แสดงฝีมือเท่าไหร่ค่ะ ส่วนการย้ายทีมนะคะ ในลีกญี่ปุ่นยังไม่ชัดเจนนะคะทุกคนยังคุยคุยกันอยู่ค่ะ มาดูกันที่ลีกเกาหลีใต้กันบ้างค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในช่วงเปิดรับสมัครค่ะ จะมีการดราฟตัวนักกีฬาช่วงปลายเมษายนนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมค่ะ และจะมีการประกาศผลนะคะ คนที่ดราฟได้อีกทีนึงค่ะ ต่อมานะคะจากข่าวสารเพจนี้เลยค่ะ เพจนี้นะคะ วงในนะคะทุกคน เพจอาเซียนวอลเลย์ก็สิบนะคะ ได้บอกว่าข่าวลือร้อนๆจากสายข่าวสายฟ้าแลบ นักตบหัวเสาชื่อดังของไทย การันตีคุณภาพกวาดรางวัลมามากมายนับไม่ถ้วน เพิ่งตกลงโอเคนะคะ เพิ่งดีลสำเร็จเลยค่ะ กับสโมสรหญิงเวียดนาม สายข่าวบอกว่าจำชื่อสโมสรไม่ได้ เพราะเปลี่ยนชื่อทุกปีเอ๊ะ สโมสรอะไรอะทุกคน เปลี่ยนชื่อทุกปี คือแอดมินก็ไม่ค่อยได้ตามสโมสรเวียดนามนะคะ เพื่อนๆมีใครรู้กันบ้างเอ่ย ซึ่งลีกรอบแรกของทีมหญิงเวียดนามนะคะ ก็จะเริ่ม สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ รอเลยค่ะทุกคน ทุกคนเนี่ยคิดว่าเป็นใครได้บ้างเอ่ย แอดมินคิดว่าออมสินศศิภาพรนะคะ ก็มีโอกาสนะคะทุกคน ยังไงเนี่ยก็รออัปเดตอีกทีนึงค่ะ ขอแถมอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือชิงแชมป์สโมสรเอเชียหญิง ช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะทุกคน ที่นครราชสีมาเนี่ยได้เป็นตัวแทนของไทยนะคะ น่าจะมีการเลื่อนการแข่งขัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินนะคะ จะอัปเดตข่าวให้อีกทีนึงค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน รอลุ้นนะคะ การดีลลีกนอกช่ำๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องของแอดมินไว้ด้วยนะคะ หากมีข่าวการดีลลีกนอกเนี่ยอัปเดตยังไงแอดมินนะคะจะรีบมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ